สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Mini Random วันนี้คือ ใครกำลังจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดี ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษร 7 นี้อาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว V ตัว C ตัว N X ตัว G นะคะ ตัว Y ตัวสุดท้ายเป็นตัว F ค่ะ ใครกันน่าจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ดูซิลักษณะท่าทางเขาเป็นใคร เขาเป็นคนแบบไหนเนาะ ให้พี่ไพ่เล่าให้ฟังหน่อย Two of Swords นะคะ ใบแรกเลย น่าจะมาแนวแบบเซอร์ไพรส์เนาะ อู้ The Hierophant นะคะ ว้าว คนคนนี้ไม่ลังเลเลยเนาะที่จะเข้ามาหาคุณนะ Interesting Queen of Cups นะคะ แล้วก็ Judgment เนาะ แอบดูนิดนึง โอ้ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune เย้ <laughs> นับว่าเป็นการเข้ามาที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ ในช่วงแรกเนี่ย อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือของเขาก็ได้นะ แต่มันจะมี feeling ของความไม่มั่นใจ มันอาจจะเริ่มต้นจากการที่ไม่ได้คิดอะไรต่อกันมาก่อนก็ได้อะค่ะ เหมือนแบบว่า เหมือนถ้าคุณเปิดใจเนาะ ยังไม่ได้มีใครอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบเปิดใจลองคุยกับใครสักคนดู แต่แบบว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นคนเนี้ยที่จะมาเป็นแบบ future boyfriend หรือว่า girlfriend หรือจะเป็นแฟน หรือจะเป็นคนที่มีความหมาย หรือว่าจะเป็นคนที่สามารถก้าวข้ามความสัมพันธ์ไปมากกว่าคนคุย หรือว่าความรู้สึกที่มันมีมากกว่าเพื่อนอะหรือเรียกได้ว่าแบบเป็นคนที่สามารถเก็บแต้มจากใจคุณได้อะทำให้คุณรู้สึกดีจนกระทั่งคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันคงจะไม่มีอะไรเสียหายหรือว่าเหมือนแบบฟีลเขาเรียกว่าอะไรอะคือ ความรักบางทีมันเหมือนการเสี่ยงเหมือนกันเนาะ เสี่ยงในที่นี้คือเราไม่รู้จริงๆว่าคนที่เรารู้จักตอนเนี้ย นานๆไปอะค่ะ เขายังเป็นคนแบบนี้อยู่หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าคุณกำลังใจดีนะ แม้ว่าในตอนต้นน่ะมันอาจจะ เหมือนเป็นภาพเบลอๆอะไรนิดนึงอะ ไม่ใช่ว่าเขาทำตัวไม่ชัดเจนนะคะ แต่เหมือนกับว่า มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างอะที่ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกว่าฟันธงว่าจะต้องเป็นคนนี้ หรือการที่เขาเข้ามาในตอนแรกอะ คุณอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกใจเต้นเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกเฉยๆแต่เหมือนแบบ คุยไปคุยมาเอ้าคนนี้อยู่ในชีวิตนานที่สุดเลยหรือว่า คุยไปคุยมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ย ระดับความสัมพันธ์มันก็ใกล้ชิดมากขึ้นมากขึ้นแล้วหรือว่า รู้สึกตัวอีกทีเนี่ย คือถ้าวันไหนไม่ได้คุยกันไม่ได้รับข้อความจากเขาอะเริ่มรู้สึกแปลกๆอารมณ์มันจะ feeling ประมาณนี้ค่ะมันเป็น feeling ของแบบ ไม่เชิงว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันแต่ว่ามันไม่ได้มี sense อะไรที่แบบแรงมากๆหรือว่ารู้สึกแบบโอ้โหถูกอกถูกใจมากๆในช่วงแรกนะคะหรือว่าในตอนต้นนะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะปรึกษาคนนู้นคนนี้ก็ได้นะว่าแบบคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ คนรอบข้างอะค่ะอาจจะ ไม่ได้ให้ความคิดเห็น ไปในทิศทางเดียวกันมากนักเช่นแบบดูๆไปก่อนไหมเราก็ยังไม่ค่อยเห็นแบบ action อะไรทางฝ่ายเขาสักเท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ยคือแบบแม้กระทั่งคนรอบข้างเราอ่ะก็ยัง เหมือน ยังไม่ปักใจนะคะยังไม่ ปักใจ ในลักษณะการเข้ามาของเขาในช่วงต้น แต่พอระยะเวลามันผ่านไปค่ะความสัมพันธ์มันเหมือนมันบทจะก้าวกระโดดมันก็ก้าวกระโดดเลยนะคือตอนแรกมันอาจจะแบบนิ่งๆมาเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรเวอร์วาเท่าไหร่ แต่บทอยู่ดีๆจะจริงจังก็จริงจังเลยอะไรประมาณนี้เช่น มันอาจจะเป็นฟีลลิ่งที่แบบ ก็คุยกันมาอยู่เรื่อยๆแต่ว่า คุณอาจจะไปแซวเขาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นแบบว่า เอาเป็นเรื่องอะไรดีอะ ไปแตะเรื่องแฟนหรือไปแตะเรื่องคนสำคัญหรือว่า ไปแซวเขาสมมุติร้องเพลงก็ได้เนาะแบบ ชอบเราใช่ไหมอะไรเงี้ยชอบก็ให้แม่มาขอสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบพูดไปเฉยๆอะแต่เขากลับสวนขึ้นจริงๆว่า จะให้ไปเมื่อไหร่ อะไรประมาณนี้มันจะมี moment เหมือน shot feel เกิดขึ้นน่ะเหมือนแบบ คุณอาจจะทำอะไรบางอย่างแล้วเหมือน ลักษณะที่คุณทำอะทีเล่นทีจริง แต่ตัวเขาอะเป็นคนที่แบบพุ่งมาด้วยความรวดเร็วเป็นความหนักแน่นจริงจังที่คุณแบบหืม อะไรนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบขอฟังอีกทีหนึ่งสิเราหูฝาดหรือเปล่าหรือว่า เธอไปกินยาไปโดนตัวอะไรมาหรือเปล่าถึงออกอาการแปลกๆแต่ทางฝั่งเขาอะเห็นเขามาแบบนิ่งๆเรื่อยๆในตอนแรกอะแต่จริงๆเขามีจุดประสงค์ของเขามาอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่า เราไม่แน่ใจว่าสภาวะจิตใจของคุณอาจจะ ยังไม่ได้เปิดรับเขาในช่วงแรกๆก็ได้ คุณอาจจะอยู่ในช่วง part ที่แบบกำลัง heal กำลังเยียวยาตัวเองอยู่ก็เลยแบบ ไม่ได้โฟกัสรายละเอียดเล็กๆน้อยๆน้อยๆ ในจังหวะในวันที่แววตาเขาเปลี่ยนไปอะในลักษณะการพูดคำจาเขาเปลี่ยนไปอะไม่ทันได้เห็นเนาะไม่ทันได้สังเกต มารู้อีกทีก็ ทำไมขึงขังจึงจริงจังขึ้นมาเชียวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราคิดว่าตอนแรกอะมันน่าจะเป็นฝ่ายเขานะที่ดูเหมือนว่าจะมีคนที่แบบให้ความสำคัญอยู่เยอะอะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะ อาจจะแบบต่างคนต่างก็คือก็คุยอะค่ะ เป็นลักษณะของ การคุยไม่ได้คือคุยก็ยังไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเนาะก็ยังคุยกับคนอื่นได้ด้วยหรืออะไรได้ด้วยอะไรเงี้ย ต่างคนต่างก็enjoy กับ moment กับช่วงเวลาคือแบบไม่ได้เป็น feel ของคนที่รีบมีแฟนอะอยากดูไปเรื่อยๆอยากมองหาอยากให้โอกาส อยากเปิดประสบการณ์ของตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่น่ารักระหว่างคุณสองคนเนาะน่าจะทำในเรื่องคล้ายๆกัน คือแม้ว่ายังไม่ถึงที่ ตัวเองจะเป็นจังหวะที่เป็นช่วงที่จริงจัง หรือว่าพร้อมที่จะมีcommitment กับใคร คุณก็จะไม่เอาใจใครมาเล่นนะ คืออีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้เหมือนกันว่า เฮ้ย status เราให้อันนี้นะ คือจะไม่มีfeeling ของการที่ว่า ไปตกใครอะหรือว่าไปทำให้ใครเป็นเหยื่อ หรือว่า ตีคลุมเครือหรือว่าตีไม่ชัดเจนอะคือไม่พร้อมทุกคนก็จะรู้ว่าไม่พร้อมนะคะ ไม่ใช่แบบว่า เก็บเอาไว้ในสต็อกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ มันมีความ friendly นะใน feeling ทั้งคุณและเขาเลย มี เขาเรียกว่า ลักษณะนิสัยหรือมีความน่ารักอะไรบางอย่างในตัวคุณอะมันทำให้ คุณทั้งคู่อะดึงดูดคนรอบข้างเข้ามานะคะ คุณมี energy อันเนี้ยคล้ายๆกันทั้งสองคนเลยนะคะ อาจจะ มีเสน่ห์ต่อคนอื่นในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมีเสน่ห์แน่นอน มีคนให้ความสนใจแล้วก็มีความสุขด้วยนะ มีความสุขที่แบบได้ entertain คนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พอเขาเข้าโหมดจริงจังแล้วอะคราวเนี้ยเขาจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงเลยนะ จะเปลี่ยนไปแบบว่า <laughs> อย่าเพิ่งตกใจเวลาเราบอกว่าเปลี่ยนอย่าเพิ่งบอกฮะ เขาจะเลวร้ายอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ คือเดี๋ยวพอคุณได้เห็นตัวตนที่ชัดเจนของเขามากขึ้นเรื่อยๆอะไอ้ feel ที่ดูเหมือนล้อเล่นน่ะ คุณจะนึกไม่ถึงเลยว่า เวลาเขาจริงจังขึ้นมาหรือว่าเขาตั้งใจขึ้นมา เหมือนแบบ เหมือนคนละคนเลย เหมือนโลกเขาเรียกอะไรโลกคู่ขนานที่มันตรงข้ามมากๆแบบ เห็นเธอขี้เล่นขนาดนี้แต่บท ต้องรับผิดชอบอะไรขึ้นมาหรือว่าต้องทำอะไรที่สำคัญนะคะ เขาจัดการได้ดีมากๆเลยนะ ได้มากๆๆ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 ๆแต่ที่เขา มีระดับความตั้งใจขนาดนี้ต้องยกเครดิตให้เพราะว่าคุณนะ เขาทำสิ่งดีๆให้เฉพาะกับคนที่เขารู้สึกดีเท่านั้น อันนี้ขยายความนิดนึงก็ ไม่ใช่ว่าดีกับคุณคนเดียวแล้วไม่ดีกับคนอื่นเลยนะคือถ้าในฐานะคนพิเศษอะค่ะเขาก็จะ ดูแลปฏิบัติในลักษณะพิเศษกว่าคนอื่นน่ะแต่คนอื่นก็ดีตามปกติแต่สำหรับคุณน่ะ คือคนพิเศษไงคุณก็จะได้รับอะไรที่แบบพิเศษกว่าคนอื่นอื่นๆๆๆนะคะคุณจะรู้สึกและสัมผัสได้เลยว่า มันแตกต่างกันมากจริงๆในระหว่างที่ตอนคุยหรือว่าตอนที่เป็นแค่แฟนอะไรอย่างเงี้ยพอ step มันค่อยๆก้าวขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งมี commitment ที่มากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ คุณจะได้เห็นเขาโชว์ศักยภาพหลายๆอย่างนะ หลายๆอย่างแล้วไอ้ที่ความเป็นขี้เล่นน่ะเก็บทดไว้ในใจก่อนนะแต่เดี๋ยวคุณจะได้เห็น part ของเขาอ่ะที่เป็นผู้นำได้เป็นคนที่พึ่งพาได้เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงนะคะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีคนนี้นะ บอกได้เลยว่าในเรื่องของ ที่ปรึกษาเนี่ย เราแทบจะอยากจะให้เขาเป็น number one เลยแหละ เขาเป็นผู้ฟังที่ดีนะเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ตัดสินคนอื่นแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณอยู่เสมอ การให้โอกาสคุณเนี่ยหมายความว่า คุณสามารถงอแงได้คุณเป็นตัวของตัวเองได้คุณทำผิดพลาดได้นะคะคือแบบ เป็นอะไรก็ได้อะไม่ต้องเป็นคน perfect เขาก็รักนะคะ คือรักในแบบที่ตัวคุณเป็นคุณเลย แล้วก็ยอมรับในตัวคุณนะมากจริงๆ แต่นิดนึงเนาะ กว่าจะมาถึงเลเวลเนี้ย คุณผ่านการพิสูจน์นับร้อยนับพันในความรู้สึกของเขาไปแล้วนะ พอผ่านบททดสอบปุ๊บเหมือนเขาปลดล็อก skill อะไรบางอย่างไปเลยอะแล้วเขาก็แบบ มุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อคุณเต็มที่ไปเลย ฉะนั้นคือ พอเขาสัมผัสได้ว่าคุณให้ใจเขาแบบ 100% 200% 1000% อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ เหมือนกับ ตอบแทนนะคะ ตอบกลับให้กับคุณแบบเป็น10เท่า100เท่าพันเท่าเลย อย่างที่แบบ ชนิดที่คาดไม่ถึงเลยว่าแบบเขาจะมีโมเมนต์ที่ดีงามแล้วสวยงาม มากกว่าที่คุณเห็นมากกว่าที่คุณรู้อีก คือก็พอเห็นอยู่บ้างแล้วนะว่าเขามีความน่ารักมีความดีในระดับหนึ่งอะ แต่เดี๋ยวคุณจะไปเห็นมากขึ้นโดยเฉพาะ ช่วงเวลาที่คุณมีปัญหา ช่วงเวลาที่คุณงอแงนั่นแหละ หรือว่าช่วงเวลาที่แบบ ผิดใจกันเข้าใจผิด หรือว่าแบบมี อะไรบางอย่างที่ขุ่นเคืองใจอะ คุณจะเห็นเลยว่า ลักษณะวิธีที่เขาโต้ตอบและดูแลคุณอะโคตรน่ารักเลย เรายกตัวอย่างซีนให้ฟังแล้วกันเนาะ เช่นแบบ คุณอาจจะงอนงอแง ไม่ค่อยรับสาย หรือว่ารับสายช้าพูดน้อยกว่าปกติอารมณ์งอนนั่นแหละเนาะ แต่เขาจะไม่ได้แบบถือสาแล้วก็เอามาโกรธหรือว่าแม้กระทั่งรู้สึกว่ารำคาญอะ คือมันก็มีบ้างที่เขารู้สึกเคืองใจ แต่แบบเขาไม่เคยถือโทษโกรธคุณชนิดที่ว่าแบบให้อภัยไม่ได้อะ ในหัวเขาในความรู้สึกของเขาอะ ความน่ารักสดใสของคุณมันแบบ เหมือนมันคะแนนมัน นำโด่งไปไกลแล้วอะพอมันจะมีอะไรมาตัดแทนพอยต์บ้างอะมันก็เป็นแค่เสี้ยวเล็กๆเท่านั้นเอง แล้วตัวเขาเองอะค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยถือสาเรื่องพวกนี้นะ แต่ไม่ถือสาไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกนะคะ คือแบบว่า เหมือนรักก็จะยอมอะค่ะ ยอมที่จะ รู้สึกแย่บ้าง รู้สึกไม่ดีบ้าง แต่เขาก็รับรู้ได้เหมือนกันว่า คือเหมือนเนื้อแท้คุณก็เป็นคนที่ดีแหละ แต่เหมือนคนสองคนมันมาจากคนละที่คนละทางต่างพ่อต่างแม่เนาะ กว่าจะมาปรับความเข้าใจกัน กว่าจะเรียนรู้ภาษารักของแต่ละคนนะมันต้องใช้เวลา แต่เขาว่าใจเย็น ใจเย็น ใจดี ใจกว้างนะคะ เขารอได้ เขาอดทนเป็น คือแบบ ใน feeling ของเขานะ คือขอแค่ให้คุณยังอยู่ในชีวิตเขาอะอะไรก็ได้ อะไรก็ยอม มันเหมือนแบบ ความรักความดีงามอะไรก็ไม่รู้แหละที่ตัวคุณมีมากมายก่ายกองไปหมดอะมันท่วมท้นหัวใจของเขาอะท่วมท้นชนิดที่ว่าเขาไม่อยากหันไปมองใครเลย แล้วก็ไม่คิดด้วยว่า จะมีใครสักคนขึ้นมาเท่าเทียมคุณได้อะเหมือนแบบ เหมือนตั้งแต่เจอคุณแล้วเหมือนเขาไม่มีความรู้สึกอยากจะไปเสาะแสวงหาอะไรอีกเลยอะเหมือนแบบ นี่คือสิ่งที่ มีค่าที่สุดสวยงามที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอมา แล้วเขาก็คิดว่า เขาไม่น่าจะโชคดีที่จะได้แบบเจอเรื่องดีๆแบบนี้บ่อยครั้งนักนะคะ หรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะ เขารู้สึกตื้นตันใจ รู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกขอบคุณ ที่จักรวาลก็ดี พลังงานอะไรก็ตามแต่ที่แบบเหวี่ยงคุณเข้ามาในชีวิตอะนะคะ คือเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ perfect อะไรมากเนาะเขาก็รู้แล้วว่า เขาเองก็ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้น ฉะนั้นเวลาที่คุณทำอะไรผิดพลาดบ้างอะมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย แต่อาจจะต้องไปหาวิธีกันสักนิดหนึ่งว่า โอเคมันผิดพลาดได้ แต่เราจะแก้ไขด้วยกันยังไงนะคะ คือเขาก็พยายามดูตรงนี้อยู่ แต่เขาเชื่อว่า ความงดงามของหัวใจคุณน่ะ มันจะหาวิธีการที่จะกลับมา โอบกอดเขาได้เองแหละ แต่เชื่อไหม จะบอกว่า คือต่อให้คุณงอนหรือออกฤทธิ์ออกเดชอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ แค่คุณ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรหลุดเนาะ <laughs> หลุดคือแบบกำลังงอนอยู่แล้วเขาไปแหย่แล้วคุณหลุดยิ้มหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย คือแค่นั้นเลยจริงๆอะแค่นั้นเขาก็แบบไม่ได้รู้สึกแบบ คือถ้าจะโกรธบ้างหรืออะไรบ้างอะคือหายเลยนะ แค่เห็นรอยยิ้มของคุณ แค่เห็นคุณมีความสุขอะมันทุกอย่างมันโอเคเลยอะคือชีวิตเขาอยากได้แค่เนี้ยไม่ได้อยากได้อะไรไปมากมากมายไปกว่านี้นะคะ อยากได้ใครสักคนที่ทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกมีคุณค่า ซึ่งคุณก็โคตรที่จะทำเรื่องนี้แบบ ชัดเจนสุดๆเลยอะ คือ การ มีคุณอะ มันทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองอะเยอะขึ้นมากๆเลย แล้วก็ หลายคนอะอาจจะทำให้เขารู้สึกดี แต่ไม่มีไม่กี่คนที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองมีคุณค่านะคะ ก็มันก็จะเป็นกระบวนการเรียนรู้กันไปแบบนี้แหละ ซึ่งเขารู้สึกยินดีดีใจ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีอยู่แล้ว ฉะนั้นเขาก็อยากจะเป็นโชคดีให้กับคุณบ้าง แล้วบอกเลยว่าคนเนี้ยตั้งแต่เข้ามาในชีวิตคุณนะ สังเกตได้เลย เรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบพึบพับเต็มไปหมดเลย คุณจะได้งานดี การเงินจะดีขึ้น ชีวิตจะดี คุณจะได้ connection ใหม่ ถ้าไปเขาพาไปเจอกับครอบครัวค่ะ ครอบครัวเขาก็จะรักแล้วก็เอ็นดูคุณมากๆเลยนะ เหมือนแบบ ของขวัญนะของขวัญจริงๆ คุณคือของขวัญของเขา คุณคือของขวัญของจักรวาล คุณก็จะได้รับของขวัญตอบแทนกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือคำตอบของ mini random คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย